สวัสดีค่ะ ลูกค้าวันนี้นะคะ เอจะมาแนะนำงานตัวนี้นะคะ ซึ่งงานตัวนี้นะคะเรามี pattern ถึงไซส์ 36 เลยนะคะ เรามีผลิตมาไซส์ S ไซส์ L และไซส์ XL นะคะ งานของเราจะเป็นงานผ้ายืดหยุ่นตามตัวนะคะ เป็นงานทรงแบบนี้นะคะ เราจะแจ้งไซส์ก่อนยืดและหลังยืดให้กับลูกค้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด 8 สีเนาะ มีสีขาว มีสีตอง สีแดง สีมะเหมี่ยว สีพีช ชมพู และก็สีเหลือง และก็สีดำที่เอใส่ เป็นงานเข็มขัดในตัวแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะไซส์ S นะคะ หน้าผ้าเราเริ่มอยู่ที่ 32 จนถึง 37 เอวเริ่ม 26 นะคะ จนถึง 29 เป็นไซส์ที่ยืดตามตัว เป็นผ้ายืดหยุ่นตามตัวนะคะ ส่วนสะโพก 34 จนถึง 40 นะคะ ส่วนไซส์ L ค่ะ หน้าผ้าเราเริ่มอยู่ที่ 35 จนถึง 40 เอวเริ่มอยู่ที่ 30 จนถึง 32 นะคะ สะโพกขอไม่เกิน 43 ส่วนไซส์ XL นะคะ หน้าผ้าเราเริ่มที่ 38 จนถึง 44 ค่ะ เอวเริ่มที่ 33 จนถึง 36 สะโพกเริ่มที่ 40 จนถึง 50 เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นงานผ่าหน้านะคะ เป็นงานด้านหลังจะเป็นทรงแบบนี้เลยค่ะสำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ชอบงานสไตล์แบบนี้หรืองานที่ยืดตามตัว ใส่เก็บทรงนะคะ รัดรูปเก็บทรงใส่ออกงานได้สวยแน่นอนนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถทักแชทได้นะคะสำหรับวันนี้เอขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย